ผู้ชมคะใกล้สิ้นปีเข้ามาทุกขณะแล้วนะคะ หลายคนนับถอยหลังแล้วนะคะ เตรียมที่จะเดินทางไปพักผ่อนยังสถานที่ต่างๆ
ค่ะ
ตอนนี้ตามแต่ละจังหวัดค่ะเขาก็มีการวางมาตรการในการเพิ่มความปลอดภัยบนท้องถนน แล้วก็ตามแหล่งน้ำกันแล้วนะคะ โดยที่จังหวัดระยองและจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ตอนนี้ก็ติดตามการดำเนินงานศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนน เตรียมพร้อมเปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ นายยุทธพงศ์องค์อาจอิทธิชัยนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนเพื่อติดตามสถานการณ์และดำเนินงานในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในพื้นที่และเตรียมพร้อมรับมือในการดูแลประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่รวมไปถึงการป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยจังหวัดระยองค่ะได้มีการกำหนดมาตรการในการดำเนินงานช่วงปีใหม่นี้นะคะซึ่งก็จะมีการเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในลักษณะยึดพื้นที่เป็นที่ตั้งเพื่อที่จะควบคุมลดปัจจัยเสี่ยงของการเกิดอุบัติเหตุทางถนนทางด้านคนยานพาหนะถนนและสิ่งแวดล้อมให้เหลือน้อยที่สุดและให้เกิดความปลอดภัยในทุกมิติโดยยึดหลักห้ามาตรการก็คือมาตรการด้านบริหารจัดการมาตรการด้านลดปัจจัยเสี่ยงด้านถนนและสภาพแวดล้อมมาตรการลดปัจจัยเสี่ยงด้านยานพาหนะมาตรการด้านผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยและมาตรการการช่วยเหลือหลังเกิดอุบัติเหตุ นอกจากนี้นะคะทางด้านนายภูลทรัพย์สมบูรณ์ปัญญารองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะก็ประชุมร่วมกันกับคณะอนุกรรมการจัดระบบการจราจรทางบกเพื่อที่จะให้เกิดการบูรณาการในการพัฒนาและแก้ไขปัญหารวมทั้งมาตรการในการบริหารจัดการจราจรและขนส่งของจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อที่จะให้เกิดความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพซึ่งภาพรวมของการจราจรภายในจังหวัดนะคะโดยเฉพาะในตัวเมืองและถนนสายหลักที่สภาพการจราจรหนาแน่นและต้องมีการจัดระเบียบรถบรรทุกและรถโดยสารสาธารณะพร้อมทั้งศึกษาการจัดทำแผนแม่บทพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะกลุ่มจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองนะคะเพื่อที่จะรองรับการพัฒนาหรือว่าอยู่ในพื้นที่ อี อี ซี นั่นเองค่ะ